สำหรับคนทั่วไปนี่ก็ว้าวเหมือนกันนะ จะเป็นรุ่นแรกเลยนะ ที่รองรับ Thread Protocol นี่เลยข้างบน iPhone Storage ค่อนข้างให้ความสำคัญแล้วนะ ก็จะมาเจอกับ Matter Accessory และอุปกรณ์เก่าๆที่เราใช้อยู่เนี่ย มันก็ยังสามารถมาใช้กับตัวใหม่ได้ด้วย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mi More เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ iPhone สิบห้า สิบห้า Pro สิบห้า Plus แล้วก็ สิบห้า Pro Max ใช่ไหมแล้วจะซื้อดีไหมเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า พวกสเปคอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ก็จะไม่มาเล่าข่าวแล้วก็จะมาพูดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมาในมุมมองของคนทั่วไป smart home แล้วก็ content creator ส่วนเราเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยเราเนี่ยซื้ออยู่แล้ว
Okay.
เอ้ยทำไมมีหมวดหมู่แยกขึ้นมาสำหรับ smart home เดี๋ยวไปดูกัน ก่อนอื่นเลยในมุมมองคนทั่วไปตอนเปิดตัวมาแรกๆเนี่ยเราแบบเฉยมากเลยนะ ก็แทบจะไม่มีอะไรต่างจากรุ่นก่อนเลยนะ ที่ไฮไลท์นี่น่าจะเป็น Type C ได้ หรือเพิ่มเติมมาก็จะเป็นสีไทเทเนียมใช่ไหมแล้วก็พัสดุใหม่ได้จับแค่วันแรกกับวันสุดท้ายที่ขายเนี่ยใช้จริงเราก็ใส่เคสอยู่แล้ว แต่ก็ถือเป็น plus หรือข้อดีนะ ก็มันน้ำหนักเบา เอ สิบเจ็ด Bionic ชิปรุ่นใหม่ สาม นาโนเมตร อันนี้สายเกมน่าจะชอบมาก ๆ เลยนะ ก็ใช้เล่นเกม พี ซี ได้มี Ray Tracing เร็วขึ้นแรงขึ้น แต่เราเนี่ยมันคนทั่วไปไม่ได้สายเกม อันนี้เราก็เฉยๆ แต่ก็เป็น plus เหมือนกัน แล้วสำหรับใครสาย macro หรือใครสาย tele เนี่ยตัว Pro Max ก็จะมี ห้า เอ็กซ์ แล้วนะ เป็นแบบ Optical เลย ก็ซูมได้ไกลกว่าเดิม หรือใครใช้ถ่ายวิวเอ้ยเดี๋ยวนี้มี TikTok เป็นแบบว่าถ่าย street ใช่ไหมอันนี้น่าจะชอบกันนะ แล้วก็ที่ใหม่เลยเนี่ยก็จะมี Action Button ตรงนี้ก็เป็น plus สำหรับสาย smart home เลยสำหรับคนทั่วไปนี่ก็ว้าวเหมือนกันนะ มันใช้ได้ค่อนข้างหลากหลายอาจจะใช้ Don't Disturb Mode ใช้ Record เสียง ใช้ Mute เป็นเหมือน button เดิมก็ได้ที่จริงอะมันทำได้หมดทุกอย่างเลยนะ คือเราสามารถ custom หรือว่าตั้งเองได้เลยว่าจะให้ปุ่มเนี้ยมันทำงานเป็นอะไร แล้วก็แน่นอนที่หลายคนซื้อเลยเนี่ยอย่างเรานี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยหลักเลยนะ ก็มันเป็น Type C เนาะแล้วมันชาร์จเร็วได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เหมือนตัวเสี่ยวมี่หรือเปล่า สิบเจ็ด นาทีเต็มโอ้โหมันคงไม่ขนาดนั้นนะ ตามข่าวลือเนี่ยก็จะมาที่ สามสิบห้า วัตต์นั่นเอง ก็ถือว่าเร็วเกือบได้ครึ่งครึ่งของรุ่นก่อนหรือว่า
Okay.
สิบสี่ Pro เลยนะ ตัวนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ คือไอตัวเนี้ย xiaomi มันทำได้ตั้ง หกเจ็ด ปีและ fast charge สิบแปด วัตต์เนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะ ตัว iPhone สิบสี่ Pro นี่ ยี่สิบ วัตต์ โอเคไม่เป็นไรรอบนี้มาน่าจะ สามสิบห้า วัตต์ได้ก็ดีใจแล้ว ส่วนเราเนี่ยใช้ สิบสี่ Pro อยู่เนาะก็ถ้าเป็น user ทั่วไปเนี่ยก็เฉยๆนะ เราก็แนะนำรุ่นนี้มากกว่า คือเราไปหาตาม Facebook จะไปขายต่อเนี่ย โอ้โห สามหมื่น ยังยากเลยได้ประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน หรือว่า สองหมื่นห้าพัน นี่ออกเลยสำหรับใครที่มี สิบสอง สิบสาม อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำ สิบสี่ Pro แล้วก็ซื้อเป็นแบบว่า second hand จะได้ราคาโคตรดีเลยนะ เออ อันนี้ก็ขายเหมือนกันนะ ทักมาได้เลย ก็ถือว่าตามโพลทุกอย่างเลยนะ iPhone สิบห้า Pro ที่เขาลือกันมาเนี่ย แล้วก็มาถึงไฮไลท์สำหรับชาว smart home แล้วก็ไม่ได้พูดถึงตอนเปิดตัวแถมไม่ค่อยมีใครพูดด้วยนะ นั่นก็คือรองรับโปรโตคอล Thread หรือว่าเครือข่าย Thread แล้วนะ เฮ้ย มันคืออะไรเดี๋ยวมาปูพื้นกันก่อน ปกติทุกวันเนี้ยถ้าเกิดว่าทำ smart home มันก็จะมีเครือข่ายอยู่ประมาณ Wi-Fi Bluetooth Zigbee ก็จะเป็นประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้จะมีอีกเครือข่ายหนึ่งแล้วก็จะเรียกว่า Thread นั่นเอง มันเหมือนกับเครือข่าย Zigbee แต่ฉีดสเตียรอยด์ใส่ไปเลยอ้าวแล้วตอนก่อนหน้านี้ในการใช้เครือข่ายเนี่ยเราจะต้องมีเราเตอร์หรือว่า Thread Border Router นั่นเอง นี่ก็จะเป็นตัว HomePod mini ตัวเนี้ยจะรองรับนะ นี่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำ smart home เครือข่าย Thread หรือว่า Matter แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Google Nest Hub สอง นั่นเอง แล้วมันแตกต่างจากพวกอุปกรณ์อื่นๆ ที่ใช้ Wi-Fi Bluetooth หรือว่า smart home ทั่วไปยังไง อย่างแรกเลย Wi-Fi เนี่ยถ้าเกิดเรายิ่งมีอุปกรณ์เยอะมันก็จะยิ่งไปรบกวนเครือข่ายทำให้เน็ตเราช้าลงบางทีเครือข่ายเต็มตัว ไอ พี ไม่พออีก อย่างที่สอง Bluetooth เราจะต้องอยู่ใกล้อุปกรณ์เนาะเดี๋ยวนี้มันอาจจะมี Bluetooth Gateway เราสั่งผ่านเน็ตได้แต่มันก็ระยะทางเนี่ยมันก็ไม่ไกลในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ Bluetooth กับตัว Bluetooth Gateway แล้วก็ความเร็วเนี่ยมันไม่ได้เร็วมากเวลาสั่งงานอุปกรณ์มันอาจจะมีdelay แล้วก็อุปกรณ์ที่รองรับเนี่ยไม่ได้เยอะมาก มันก็เป็นโปรโตคอลเก่าแล้วเนาะอย่างที่ สาม ก็สำหรับ smart home เลยจะเป็น Zigbee นั่นเองโปรโตคอลเนี่ยเรายิ่งมีอุปกรณ์เยอะยิ่งได้เปรียบมันจะเป็นเหมือนกับใยแมงมุม แล้วเวลาเราเน็ตล่มหรือว่าเราเตอร์เราใช้งานไม่ได้ เราก็ยังสั่งงานหรือว่าใช้อุปกรณ์ smart home ภายในบ้านกันเองได้ไม่มีปัญหา แล้วมายิ่งเยอะมันยิ่งดีก็แต่ละตัวเนี่ยมันจะเชื่อมต่อนี่ก็ประมาณรูปนี้เลย มันไม่จำเป็นจะต้องสื่อสารจากมือถือไปยังตัวเราเตอร์หรือว่าไปยังตัว hub อันนี้ก็จะเป็น hub ตัวหนึ่งนะ ก็คืออุปกรณ์เนี่ยมันสามารถคุยกันเองได้เลยอย่างประตูเปิดก็ให้ผ้าม่านติดหรือว่าไฟเปิดเดี๋ยว HomePod เล่นซะแล้ว พูดถึง smart home ไม่ได้เลย โอเค อาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวมาดูกันหน่อยดีกว่า ก็ของเราเนี่ยใช้ iPhone นะทุกวันนี้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกต แต่ว่าเราใช้ สิบสี่ Pro ก็รองรับ Matter Device ก็คือตอนนี้มันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ ทุกค่ายทุกเครือทุกแบรนด์เขาจับมือร่วมกันใช้โปรโตคอลเดียวกันเวลาซื้ออุปกรณ์ smart home เนี่ยเราก็จะไม่ปวดหัวแล้วนะ บางทีก็ซื้อเอ้ยมันต้องค่ายนี้ต้องใช้เครือข่ายนี้ หรือว่าต้องใช้การเชื่อมต่อแบบบลูทูธนะ อันนี้ Wi-Fi นะ หรือว่าใช้เฉพาะแบรนด์อะไรอย่างนี้เนาะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วนะ เราแค่หาอุปกรณ์ที่นี่อย่างตัวนี้มีสัญลักษณ์ Matter ตัวนี้ก็มีนะครับผมอ่าตัวนี้ก็มีเป็น Smart Plug นะครับผม Matter อยู่ตรงนี้เลย Sonoff ก็ Matter อยู่ตรงนี้เลย สาม อันนี้ก็เป็นคนละแบรนด์กันหมดเลยนะ แต่ว่าใช้ร่วมกันทุกแพลตฟอร์มได้เลย แล้วก็ยังเอาอุปกรณ์อื่นเนี่ยเข้ามาแพลตฟอร์มตัวเอง แล้วก็เอาไปคุยกับอุปกรณ์ที่เราเคยมีอยู่เนี่ยก็ใช้ร่วมกันได้เลยนะ มันก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมแล้ว
Okay.
iPhone เนี่ยเขาก็อะไรที่มันชัดเจนเขาก็จัดแน่นอนนี่เข้ามาที่ setting เลยนะครับผมแล้วก็มาที่ general อันนี้ไม่ได้แอปไหนเลยนะ setting ทั่วไปของ iPhone เลยข้างล่าง CarPlay นะครับผมแล้วก็ข้างบน iPhone Storage ค่อนข้างให้ความสำคัญแล้วนะ ก็จะมาเจอกับ Matter Accessory ที่เราพูดถึงกันเลย หรือรูปนี้เลยก็ทุกอุปกรณ์เนี่ยมันรองรับ Matter นะ หรือว่าอยู่ในหน้าต่างนี้เรียบร้อยแล้วเฮ้ยทำไมมันน้อยกว่าในรูป เราเพิ่งแกะกล่องไปไม่กี่อันเอง เน้นซื้อเก็บนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาแกะรีวิวเรื่อยๆ เนี่ยก็จะเห็นเลยนะว่าอุปกรณ์แต่ละแบรนด์แต่ละค่ายเครือข่ายต่างๆ ก็เอามาใช้ร่วมกันหรือว่ามาคุยผ่านโปรโตคอล Matter ได้เลย Matter เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับชื่อแอปนะ เหมือนกับชื่อ Apple Home หรือว่าชื่อ Google Home Alexa อะไรประมาณนี้แต่ว่าตัว Thread เนี่ยมันจะเป็นโปรโตคอลในการเชื่อมต่อเหมือน Zigbee แล้วกลับมาที่ไฮไลท์ของเราก็
Okay.
iPhone สิบห้า นั่นเองจะเป็นรุ่นแรกเลยนะ ที่รองรับ Thread Protocol นี่เลยนะครับผม iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ Pro Max ส่วน สิบห้า ธรรมดากับ สิบห้า พัทเนี่ยจะไม่รองรับนะ แล้วมันต่างจากทั่วไปยังไงใช่ไหมปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีตัวเราเตอร์เนี่ยแล้วก็มือถือของเรานั่นเองก็ตามคลิปเลยนะ เวลาเราจะสั่งงานเนี่ยก็มือถือไปยังตัว border router แล้วก็ไปยังตัวเราเตอร์ส่งงานไปยัง cloud แล้ว cloud เนี่ยก็จะส่งกลับมาผ่านเราเตอร์ผ่าน border router แล้วก็อุปกรณ์ อันนี้จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ Wi-Fi ถ้าเกิดว่าเป็น Zigbee หรือเป็น Bluetooth เนี่ยก็จะเป็น
ตัวอุปกรณ์ส่งไปยังตัว hub เสร็จแล้วตัว hub เนี่ย
เขาก็จะส่งไปบอกอุปกรณ์ได้เลยว่าให้เปิดปิดไฟก็จะค่อนข้างรวดเร็วขึ้นใช่ไหมแต่รอบนี้ตัวมือถือเนี่ยเขาก็รองรับตัว Thread Protocol เรียบร้อย คาดว่าจะต้องเป็น Border Router ด้วยนะ ก็คือนอกจากจะเป็นใยแมงมุมเพิ่มเครือข่ายเป็นแบบ Repeater ก็คือเขาสามารถคุยโดยตรงกับอุปกรณ์ Smart Home ได้เลย แล้วก็ยังช่วยขยายเครือข่าย มันก็จะรวดเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เสถียรยิ่งขึ้นด้วยอ่ะตอนนี้มาดูกันหน่อยดีกว่าว่าเราเนี่ยมีตัว Thread Border Router กี่อัน มันก็จะเป็นตัวสีส้มๆอันนี้นะในการขยายเครือข่ายให้แต่ละอุปกรณ์เนี่ยมันมาจับนั่นเองเนาะส่วนแอปที่รองรับตอนนี้ก็มีเนี่ยทั้งหมดหน้าต่างที่เพื่อนเห็นอยู่ตอนนี้คือรองรับหมดเลยนะ มาดูตัว Thread Border Router ก่อน มันมาดูได้ในแอป Nano Leaf นะครับผมนี่แล้วก็มีตัวหนึ่งข้างบนเนาะก็จะเป็น Nano Leaf Panel อันนี้เราอัปเกรดให้รองรับและมาดูด้านขวาล่างนะครับผมนี่เราก็จะมีตัว Thread Network อ่ากดเข้าไปเลย มันก็จะบอกมาเลยนะว่า external border router เนี่ยเรามีอยู่ สอง อุปกรณ์ก็จะเป็นตัว Google Nest Hub สอง ตัวนี้นั่นเองนะ แล้วก็จะเป็น HomePod mini ตัวนี้ถ้าเกิดว่า iPhone สิบห้า Pro มาแล้วเนี่ยเราก็คิดว่ามันก็จะต้องเป็นตัว Thread Border Router เหมือนกัน หรืออย่างน้อยๆเลยเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเหมือนกับ Repeater นะ ให้อุปกรณ์เนี่ยมันมาเชื่อมแล้วก็ขยายวงไปได้ เอาแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีมือถือแต่ทำ smart home แบบไม่มีเราเตอร์หรือไม่มีตัวเชื่อมต่อก็ไม่น่าจะได้นะเหมือนกับ feel เรามี iPad เลย ถ้าเราจะใช้ HomeKit หรือว่า Smart Home เนี่ยก็เมื่อก่อนเนี่ยเราทำ Smart Home กับ HomeKit มันจะต้องมี hub หรือว่ามีตัวเชื่อมต่ออุปกรณ์เข้ากับอินเทอร์เน็ต อย่างตัวเนี้ยมันจะเป็น motion sensor อ่า door sensor มันรองรับตัวแอป HomeKit ใช่ไหมแต่มันเนี่ยไม่รองรับ Wi-Fi มันจะรองรับ Zigbee เป็นโปรโตคอลหนึ่งเนาะ มันสามารถเชื่อมต่อตัวอุปกรณ์เข้ากับ iPad แล้ว iPad เนี่ยก็เชื่อมต่อเข้ากับอินเทอร์เน็ต ถ้าเกิดว่า iPad เราเนี่ยไม่อยู่บ้านเราก็ไม่สามารถใช้งานอุปกรณ์นี้ได้แล้วนะ มันไม่มีอุปกรณ์ไหนให้มาคุยกับตัวนี้เพื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนาะ ซึ่งตอนนี้เรามีตัว HomePod mini iPad เราไม่อยู่บ้านมันก็มาคุยกับ HomePod mini แทน ก็เหมือนกับตัว iPhone สิบห้า Pro หรือว่าตัวที่มารองรับ Thread Protocol เลย ถ้าเราไม่มีอุปกรณ์เราเตอร์หรือว่า Border Router อะไรเลยเนี่ย แล้วเหมือนกับ iPad อ่ะ มันอยู่บ้านมันก็ใช้ได้ ถ้ามันไม่อยู่บ้านมันก็ใช้อุปกรณ์นั้นไม่ได้ นอกจากเราจะซื้อ iPhone อีกเครื่องตั้งไว้เป็นตัว hub แต่ละห้องเลย นี่ก็ iPhone สิบเจ็ด เนี่ยมันรองรับหน้าจอ Always on Display สามารถตั้งปฏิทินหรือว่านาฬิกา หรือนาฬิกาแขวนผนังก็ได้นะ แต่ซื้อ HomePod mini ถูกกว่าไหมเอ่ย โอเคนี่ก็จะเป็นที่เราคาดการณ์และคิดว่ามันน่าจะทำได้ แล้วก็ในส่วนของ Smart Home สำหรับตัว iPhone สิบห้า แล้วก็ สิบ ห้า Pro Max นั่นเอง เออแล้วก่อนหน้านี้สำหรับใครที่ทำ smart home มาแต่ก่อนแล้วไม่เลยจะเพิ่งมาเริ่มจากคลิปนี้ มีแอป Mi Home มีแอป Tuya มีแอปอะไรก็ตามแต่เนี่ย เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเขาก็จะรองรับให้สแกนพวก device ที่รองรับ Matter เราเอาอุปกรณ์ไหนก็ได้เนี่ยที่มันรองรับ Matter เขาจะมี คิว อาร์ code อยู่ เอาไปสแกนเข้ากับแอปไหนก็ได้ เสร็จแล้วเนี่ยตัว device มันจะมี คิว อาร์ code หรือว่าจะมีตัวโค้ด serial มาอันนึง ทีเนี้ยก็ copy ไปใส่ได้ทุกแอปเลย แล้วอุปกรณ์เก่าๆที่เราใช้อยู่เนี่ยมันก็ยังสามารถมาใช้กับตัวใหม่ได้ด้วย โอเคตรงนี้จะเป็นการเชื่อมต่อ Thread ที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับตัว iPhone สิบห้า Pro แล้วก็ Pro Max แล้วก็แน่นอนเราจัดมาเป็นที่เรียบร้อย น่าจะส่งถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะ เป็นอย่างนี้ทุกปีบอก ยี่สิบสอง แต่ก็มาก่อน หนึ่ง วัน ถ้ามาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูเป็นอย่างแรกเลย วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย